ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมินครับ ก็ถือว่า จบ โปรเจกต์นะครับห่อมะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองทั้งสองแปลงเลยนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้30,000 ลูกนะครับห่อไป 30,000 ลูก นะครับจำนวนต้นก็แปลงแรกนะครับ180นะครับแปลงที่2ก็250ก็โดยเฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ70 ลูกนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ ไปครับ ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ห่อเสร็จแล้วนะครับผม จำนวนพื้นที่8ไร่นะครับต้นมะม่วงก็430 ต้นนะครับ ทั้งสองแปลงเลยนะครับห่อได้ 30,000 ลูกนี่ครับบรรยากาศ พาเพื่อนๆมา รับชมนะครับ ก็ถือว่า มีแปลงใหญ่2แปลงนี้นะครับส่วนแปลงอื่นก็ อาจจะ ไม่ค่อยหนาตาเท่ากับทั้งสองแปลงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ พาเพื่อนๆชมกันสักหน่อยนะครับ ก็แน่นอนนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับน่าจะ ปล่อยขายได้ก่อนตรุษจีนอยู่แล้วนะครับ ก็ราคา ก็น่าจะ ตามที่ ตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับในการ ทำมะม่วงนะครับปีนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ บรรยากาศ ที่หมู่บ้านโป่งแคนะครับตำบลท่ามะลามอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เห็นแบบนี้แล้วหายเหนื่อยเนาะเพื่อนๆนะ <laughs> ครับผม นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว มีกิจกรรมหรือว่าอัปเดตในสวนมะม่วงของพระอิมยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พระอิมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ